นะครับ สวัสดีครั้งครับผมนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Go Insight ในค่ำคืนวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ พศ 2563 ครับผม ต้องบอกว่าณตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่การเมืองของไทยค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็ผม ได้มีการเปิดในตัวของการเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันผมดูอะไรบ้างนะครับณตอนนี้นะ ก็อย่างแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อน ดูในเว็บไซต์นะครับณตอนนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าภาพความรุนแรงค่อนข้างเยอะนะครับณตอนนี้นะ ของที่ล่าสุดเนี่ยคือข่าวล่าสุดนะครับของการเมืองเนี่ยที่เราเห็นกันนะครับก็ณตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่ผม <coughs> ขอรีเฟรชแป๊บหนึ่ง นะครับผม การเมืองมีความรุนแรงสูงมากโชคดีที่พรุ่งนี้ตลาดไม่เปิดไปเปิดวันจันทร์นะครับเนื่องจากณตอนนี้เนี่ยณเวลาประมาณสัก 19:40 19:14 น.เนี่ยมีการ ทางตำรวจนะครับผมก็มีการฉีดน้ำใส่ฝูงชนเข้ามานะครับผมก็เนี่ยแหละถือเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับและณตอนนี้ที่คุยกันอยู่เนี่ยก็ความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับผมอันนี้เป็นปัจจัยกระทบกับตัวของเซ็ตอย่างแน่นอนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ นะครับเพราะว่าเหตุว่าทำไมถึงมองว่าเฮ้ยมันกระทบแรงล่ะถ้ามันมีลักษณะนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะมี โอกาสที่จะรวมตัวได้มากขึ้นความโกรธแค้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเสาร์อาทิตย์นี้ ต้องระวังไว้ด้วยเหมือนกันนะครับวันจันทร์ยังไงถ้าเสาร์อาทิตย์แรงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยังไงวันจันทร์ตลาดหุ้นมีโอกาสปรับตัวลงได้อีกอย่างที่2นะครับผมที่เป็นปัจจัยลบต่อตัวของเซ็ต ก็คือด่วน พบคนที่อยู่ในไทย2รายติดโควิด -19 ที่จังหวัดตากนะครับเมื่อเวลาสัก 17 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยตัวของ ที่ปรึกษานะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะครับผมว่ามีการพบนะครับคนไทยที่ไม่มีบัตร2รายก็คือไม่ใช่คนไทยนั่นแหละนะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับที่เข้าไปอยู่ในไทยเนี่ยมีที่จังหวัดตากเนี่ยมีการติดเชื้อโควิดเนี่ย19เป็น2คนนะครับผมคำถามคือ เขาติดจากใครเขาติดจากประวัติที่เคยสัมผัสกับคนขับรถของชาวเมียนมาเนี่ยชาว เมียนมานะครับที่ติดโควิดก่อนหน้านี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะที่คำถามคือตอนนี้เชื้อโควิดเนี่ยกระจายถึงไหนแล้วหรือกระจายแค่เฉพาะจังหวัดตากนะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อเซ็ตในวันจันทร์ด้วยเหมือนกัน โอ้โหช่วงนี้มีแต่ปัจจัยลบๆเยอะเนาะ โอ้ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลกับวันจันทร์จริงๆนะครับผมอ่ะมาดูภาพรวมของการลงทุนกันหน่อยนะครับว่าการลงทุน ในช่วงนี้ของเซ็ตเนี่ยเฮ้ยเรามองยังไงต่อนะครับสำหรับตัวของเซ็ตนะมา ตัวของเซ็ตในวันค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องบอกได้ว่า มีแนวโน้มแหละ ที่ คนที่ได้ของมาแล้วสำหรับวันนี้ที่แนะนำเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ในเซ็ต50นะครับซีรีส์ Z20 เซ็ต50ซีรีส์ Z20 โอเคภาพมาแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนไปนิดนึง โอเคอ่ะภาพมาแล้วขออภัยที่ช้านะครับวันนี้ ตัวของการลงทุนนะครับวันนี้เราก็แนะนำ short 2จุดเนาะที่เราบอกตั้งแต่เมื่อเช้านะครับคือ790กับการหลุด775นะครับณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีการปรับตัวลงไปแรงๆก็คือว่าหลุด775ไปหน่อยนึงนะครับผมถ้าใครถือ775เนี่ยณตอนนี้ผมว่าวันจันทร์มีโอกาสเห็นกำไรสูงมากๆนะครับผมถ้าการเมืองยังรุนแรงลักษณะนี้แล้วก็โควิดที่เข้ามาเพิ่มเนี่ยเป็นปัจจัยหนุนทำให้ราคาหรือดัชนีเซ็ตเนี่ยปรับตัวได้มากกว่านี้เพราะนักลงทุนเริ่มกังวลอีกรอบนึง ระบาดรอบ2อย่างหนึ่งการเมืองอีกอย่างหนึ่ง นะครับ2อย่างนี้แหละจะเป็นประเด็นสำคัญที่กดทำให้เซ็ต50ต่ำกว่า770ในวันจันทร์ นะครับถือต่อได้ครับสำหรับคนที่ถือเซ็ตอยู่แล้วนะครับผม โอเคภาพรวมลักษณะนี้นะแล้ววันจันทร์นะครับเราต้องรู้อะไรบ้างล่ะสำหรับตัวของคนที่ถือเซ็ต ในมุมผมนะถ้าในช่วงนี้ผมว่าการเมืองบ้านเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้มข้นในสัปดาห์หน้า มากกว่าสัปดาห์นี้ นะครับ ก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้นักทุนที่ถือ short เนี่ยสามารถโฮได้ยาวๆในทั้งสัปดาห์หน้าเลย ถามว่ามี rebound ได้บ้างไหมสัปดาห์หน้ามีได้ครับเนื่องจากวันจันทร์เนี่ยวุฒิสภาของทางสหรัฐเองเนี่ยจะมีการประกาศเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่อันนี้เป็นปัจจัยบวกระยะสั้นๆ ปัจจัยบวกเป็นบวกเฉพาะในต่างประเทศซะมากกว่านะครับในประเทศอาจได้อานิสงส์นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากแต่ประเด็นหลักคือการชุมนุมทางการเมือง บ้านเราต่างหากที่เป็นปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนจับตามองกันอยู่ นะครับผมแล้วก็ณตอนนี้เราจะเห็นภาพค่อนข้างชัดว่าการปรับตัวลงเนี่ย กดลงต่ำมาเรื่อยๆนะครับณตอนนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดใครถือ short อยู่เนี่ย stop ในวันจันทร์ต้องเลื่อนมาสู่ระดับที่785นะครับผม โอเคนี่คือภาพของเซ็ต ส่วนภาพของทองมีอะไรบ้างที่ส่งผลกระทบต่อทองนะครับผมก็อย่างแรกนะครับเป็นปัจจัยบวกต่อทอง นะครับอะไรบวกต่อทองบ้างล่ะ นะครับผม คือ 1 วันนี้ EU นะครับมีการเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้า ประเภทตัวของอลูมิเนียมจากจีน ทำไม EU ถึงประกาศเก็บภาษีล่ะสูงถึงประมาณสัก 48% นะครับผมก็เกือบ 50% เนาะการที่เขาเรียกเก็บเนี่ยเป็นเพราะว่า สมาคมอลูมิเนียมยุโรปเนี่ยมีการฟ้องนะครับว่าจีนเนี่ยมีการดั้มราคาต่ำกว่าผิดปกติ นะครับผมจีนมีการขายราคาต่ำกว่าราคาตลาดเกิดความไม่เป็นธรรมนะครับแล้วก็สร้างปัญหาในเรื่องของอุตสาหกรรมการก่อสร้างอิเล็กทรอนิกส์ในจีนเนี่ยในโทษครับในยุโรป ทำให้ตัวของสภายุโรปเนี่ยตรวจสอบแล้วว่ามันมีความเป็นไปได้สูงนะครับผมแล้วก็ ใช่อย่างนั้นแน่นอนทำให้เขาเรียกเก็บภาษีสินค้าจากจีนนั่นเองนะครับก็คือเป็นการ ในมุมผมอ่ะมันเหมือนทรัมป์ เนี่ยที่ทำในการเรื่องของเก็บภาษีทั่วโลกเนี่ยเนื่องจากว่าหนึ่งเลยคือป้องกัน ธุรกิจของตัวเอง ลักษณะเดียวกันครับยุโรปทำเหมือนกันนะครับแต่การที่พอทำ เรื่องของอลูมิเนียมทำอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ระหว่าง ยุโรปกับจีนเนี่ยมันก็จะย่ำแย่ลงและกระทบกับตัวของการค้าของโลกด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เป็นบวกต่อทองคำแล้วก็ลบต่อหุ้นนะ อันนี้อันที่1นะครับส่วนอันที่2นะครับผมก็อย่างที่เราบอกว่า วันจันทร์ 19 ตุลาคมช่วงกลางคืนนะครับจับใจดีกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของทางสหรัฐนะครับ ก็ต้องลุ้นกันแหละถ้าเกิดว่ามา วงเงินออกมาเนี่ยแน่นอนครับว่าทองคำมีแนวโน้มตอบสนองในเรื่องของอัตราเงินเฟ้ออยู่แล้ว นะครับทองคำผมว่าใครอยู่ฝั่งซื้ออยู่ก็เกาะแน่นๆเช่นเดียวกัน นะครับคำถามคือทองคำเนี่ยถ้า จะซื้อแนะนำบริเวณไหนบ้าง เรายังมองการเข้าซื้อเนี่ยนะครับก็คือว่า1คือต้องไม่หลุดโซนด้านล่างก่อนก็คือ 1,889 ถ้าไม่หลุดโซนนี้ยังไปต่อ แล้วก็จุดที่น่าเข้าเนี่ยก็มองด้านล่างนะครับ 1,900 ถ้วนน่าสนใจในการเข้า 1,893 ก็น่าเข้า เป้าด้านบนนะครับจะเห็นเป็นจุดประมาณตรงนี้ นะครับ เป้าแรกก็เป็น 1,920 นะครับเป้าต่อไป 1,925 นะครับผมด้านบนตรงนี้นะ โอเค อ่ะสูงไปหน่อย โอเค 1,925 30 บริเวณตรงนี้นะครับในมุมผมถ้ามีกำไรอยู่ ถือรองต่อนะครับ ถ้ามีกำไรอยู่ในฝั่งรองนะครับถือรองต่อ stop ถ้ายังไม่หลุด 1,889 ถือต่อแน่นอนครับส่วนถ้าอยากซื้อเพิ่มอย่างที่เราบอกนะครับย่อลงมา 1,893 ซื้อเพิ่มได้ 1,900 ถ้วนซื้อเพิ่มได้ นะครับ ส่วน Gold Online Future Series Z20 ล่ะเอายังไงได้บ้างนะครับผมณตอนนี้ก็เช่นเดียวกันครับการจะเข้าเนี่ยมันต้องย่อลึกๆหน่อย นะครับผมย่อประมาณตรงไหนบ้างก็ 1,905 เหรียญ 1,900 ถ้วนนะครับน่าสนใจ stop นะครับก็ยังเป็นมุมเดิมคือ 1,893 จุด เป้าด้านบนนะครับมองที่แถวบริเวณ 1,915 1,925 นะครับผมสำหรับ Gold Online Future นะ ส่วน ทองคำไทยนะครับใน Gold Future Series V20 ณตอนนี้เราจะเห็นว่าเมื่อวานเราแนะนำเข้าเพิ่มเนาะแถวบริเวณ 28,100 28,200 ณตอนนี้จะเห็นกำไรประมาณสัก100 บาทถ้าท่านพอใจณตรงนี้ทำกำไรก่อนได้หรือถ้ายังไม่พอใจกับกำไรนะครับโปรดยก stop ขึ้นมาสู่ ในโซนของ 28,250 บาทนะครับจะได้ไม่โดนกินทุนนะครับจะได้กำไรน้อยลงแหละแต่ไม่โดนกินทุนนะครับผมถ้าใครถือรองอยู่ยก stop ขึ้นมา 28,250 บาทนะครับส่วนใครยังไม่มีของนะครับย่อลงมาแถวๆบริเวณนั้นแหละ 28,200 28,250 บาทซื้อได้นะครับ stop ทรงเดิมนะครับ 28,060 บาท นะครับผมสำหรับตัว Gold Future ส่วนคนลุ้นกับทองคำแท่ง อย่างที่เราบอกนะครับวันนี้ก็น่าจะเห็นในตรงนี้แหละกำไรอยู่ที่บริเวณแถวนี้นะครับก็ขึ้นมา หน่อยนึงนะครับวันนี้ก็มีการทำไฮอยู่ที่ 28,100 28,150 บาทนะครับตรงนี้เราแนะนำทำกำไรนะ แล้วก็ถ้าเกิดย่อมาใหม่เนี่ยแถวบริเวณ 28,000 ถ้วนเนี่ยก็เข้าเพิ่มนะครับ stop มองมุมเดิมนะครับอยู่ที่ 27,900 จะเห็นว่าจะกำไรประมาณสัก150 บาทหรือ100 บาทนะครับสำหรับคนที่ตามในเรื่องของทองคำแท่งกันมานะครับผม ส่วน ค่าเงินบาท เอาไงดีสำหรับช่วงนี้ ค่าเงินบาทนะครับณตอนนี้ขอดู spot ก่อน IQSUSTB spot นะครับก็ค่อนข้างเห็นการแข็งค่านะครับผมแล้วก็ส่วนคนที่มีการ short ใน USD Future Series Z20 นะตอนนี้ยังคงว่าสามารถถือ short ได้นะครับลุ้นกับวันจันทร์นี่แหละที่ถ้าเกิดว่า ตัวของสหรัฐเองเนี่ยมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาเนี่ยน่าจะทำให้ ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งได้อีกเพราะว่าดอลลาร์มันอ่อนแน่นอนจากการที่ปล่อยจำนวนเงินมากขนาดนั้นนะครับผมก็ยังมองสามารถ hold short ได้นะครับของคนที่ถือใน short USD Future Series Z20 อ่ะสรุปอีกรอบนึงนะครับผมเซตวันจันทร์มองมีโอกาสปรับตัวลงอีกปัจจัยลบ2อย่างในประเทศนะครับ1คือกังวลเรื่องการระบาดโควิดรอบ2 2เรื่องการเมืองที่มีความรุนแรงมากขึ้นเริ่มมีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้นนะครับผม ส่วนทองคำนะครับยังมองว่ามีโอกาสไปต่อ ใน GoldOnlineFutures GoldFutures Gold Spot หรือทองคำแท่งเนี่ยยังไปต่อได้ทั้งหมดนะครับผมแต่แนะนำอย่างเดียวก็คือว่าทองคำแท่งเนี่ยถ้ามีกำไรแล้วออกสักนิดนึงย่อลงมาแถว 28,000 ค่อยเข้าใหม่ก็ได้นะครับผมแล้วค่าเงินบาทที่เราเห็นกันก็คือยังอยู่ในฝั่ง short ได้นะครับ stop เหมือนเดิม31บาท26สตางค์นะครับ โอเคก็น่าจะครบถ้วน แล้วก็มีท่านหนึ่งนะครับผมมีคำถามนะครับผมก็สวัสดีครับนะครับแล้วก็เป็นคุณสิรินทร์นะครับผมก็สวัสดีเช่นกันครับผมช่วงนี้ผมว่าตามข่าวกันหน่อยก็ดีนะเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองผมว่ามันมีผลต่อการลงทุนของเราจริงๆนะครับโอเคถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็พบกันใหม่นะครับในรายการ Go Insight ในคืนวันจันทร์นะครับแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ ก็แนะนำว่า พักผ่อนเยอะๆนะครับเตรียมมาสู้กับตลาดในวันสัปดาห์หน้านะในวันจันทร์หน้านะครับก็ตลาดน่าจะเห็นความผันผวนได้มากกว่านี้ โอเค นะครับอ่ะงั้นก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ